หูห่วงยางโดนัท เอาไปด้วยดีกว่าจะได้เป็นแพลอยน้ำ โอ้ยูนิคอร์น ฮัลโหลชิลลี่ ร้อนจังเลย เดือนเมษาทำไมมันร้อนอย่างนี้เนี่ย บ้านเราก็ไม่มีสระว่ายน้ำอันใหญ่ด้วยสิ ดูสิ มีกะละมังอันเล็กแค่นี้ ใครจะไปอาบน้ำเล่นสระว่ายน้ำได้ แค่เรานั่งลงไปน้ำก็เต็มกะละมังแล้ว แล้วขาเราจะหย่อนเข้าไปได้ยังไงเนี่ย ได้สระน้ำเป่าลมอันใหญ่ๆเลย เอ๊ะ search ใน Google ดีกว่า เผื่ออาจจะมี หูอยากได้อันเนี้ยหูอยากได้อันนี้อ่ะใหญ่ดี ฮะหรือว่าเราจะลองเสกของออกมาจากในมือถือ เพื่อนๆคอยดูนะคะน้องชิวจะทำมายากลเสกสระว่ายน้ำออกมาจากมือถือ โหสระว่ายน้ำอันใหญ่มาก อันเดียวกับในเน็ตเลย โห ห่วงยางโดนัทเอาไปด้วยดีกว่าจะได้เป็นแพลอยน้ำด้วยดีกว่า โอ้ เรือว่ายน้ำนี่มันดีจริงๆเอาอีกเอาอีกเอาอีกชอบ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  ถ้าจะให้ดีเอาลูกบอลมาด้วย โอ้ลูกบอลเย้ บอลด้วย ลูกบอลหลากสีเลยพร้อมเล่นน้ำแล้ว อ่างน้ำหันษา ลงไป ได้ แล้วเราก็นอนอยู่กลางเรือ กินได้ไหมเนี่ยโดนัท นอนไปกิน อ้าวไม่กินไม่ได้มันเป็นยาง บ้านเราเลย ว้ายอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ลูกบอลนี่นะโหลูกบอลเต็มสระเลย โอ้โหเต็มตัวเลย โอ้มีสีอะไรมั้งเนี่ยสีขาวสีชมพูโอ้สีแดงเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ว้าว ลุกขึ้นมาจากสระ โอ้ no สระเต็มไปด้วยลูกบอล ห่วงยางครับ เฮ้ย ร้านห่วงยางเบื่อจังเลย เอ๊ะ หรือว่าเราจะเสกอะไรมาเพิ่มอีกดีนะ ไปดูดีกว่าว่าใน Google มีอะไรเพิ่มอีกบ้าง จะได้เสกมาแบบไม่ต้องจ่ายตังค์ โอ้ อันนี้แพยูนิคอร์นสวยมากเลยเสกมันด้วยดีกว่า เอายูนิคอร์นด้วยดีกว่า โอ้ยูนิคอร์น เย้ยูนิคอร์นมาแล้วลงไปเลยจ้า ขึ้นไปอยู่ข้างบน ว้าว ฉันคือราชินีแห่งยูนิคอร์น ยูนิคอร์นอยู่ดีๆนะ ว้าวสุดยอดไปเลยเย้ เย้ ไอ้เย้ หนักมากเลย จะตกอีกนะ ใจเย็นๆใจเย็นๆนะจ๊ะ ต้องสงสัยต้องให้มากินน้ำเย็นๆแล้วแหละ มาจะได้ใจเย็นๆ
ม้ามันร้อนไงลูก
ได้ไหม น้ำสา ม้านี่มันไม่ได้ช่วยอะไร